สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมตอนเช้าๆนะครับ ผมวันนี้นะครับ มีภารกิจนะครับ หลังจากนะครับที่รอนะครับฝนใหญ่นะครับมานานนะครับแรมเดือน นะครับ ผม เมื่อคืนนี้นะครับก็ ตกลงมานะครับตามดังใจที่ต้องการนะครับ ผมเพราะว่านะครับผมรอฝนใหญ่เพื่อที่จะนะครับนำนะครับอึ่งเผานะครับลงนะครับ ผสมนะครับในบ่อนะครับ ผม แล้ววันนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ หลังจากที่ผมได้นำบ่อนะครับ เตรียมบ่อไว้นะครับ แล้วก็เอาอึ่งเผาลงนะครับ ประมาณนะครับ10 คู่นะครับ ผม ไข่เต็มน้ำเลยนะครับ ผมนี่ดูนะครับบ่อนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่ผมนะครับไปจับมานะครับ ตามนะครับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ผมเป็นอึ่งเผาธรรมชาตินะครับ เราก็เลยลองนำมาลงในบ่อผสมพันธุ์กบนะครับ เพื่อทดลองดูว่านะครับเขาจะไข่ไหมหรือว่าจะยังไงนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับไข่เต็มน้ำเลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพานะครับ เดินไปชมนะครับที่บ่อนะครับ ที่ผม เอานะครับอึ่งเผานะครับ ลงผสมไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ผมและตอนนี้ผมได้นำนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับออกมาจากบ่อนะครับ ที่เหลือในบ่อก็จะมีแต่ไข่นะครับ ผมจะพาไปชมนะครับว่าไข่น้อยไข่มากขนาดไหนนะครับ ผม นะครับ ด้านนี้เลยนะครับ ผม กบผมก็เพาะไว้นะครับ ผมผักก็ สวนครัวก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ ติด ฝนนะครับ ฝนเยอะนะครับ ฝนติดช่วงเลยนะครับ ตกเกือบทุกวันนะครับ ก็เลย มานะครับทำการนะครับ เพาะพันธุ์กบแล้วก็เพาะพันธุ์อึ่ง นะครับ นี่นะครับบ่ออึ่งเผานะครับ ที่ผม นำนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ลงเมื่อคืนนะครับ ดูไข่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ เห็นนะครับ เห็นไหม เป็นหมื่นๆเลยนะครับ ถ้าฟักมานี้นะครับ ผมโอ้โหอลังการเลยครับคราวนี้นะครับ ผมดูครับ ไข่ล้วนๆนะครับ ไข่อึ่งนะครับล้วนๆเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ไข่เกิดจากนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ10 คู่นะครับ ผม ชุดนี้นะครับ ผมทดลองดูนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ แต่ว่ากบนี้ผมทำมานะครับ2 ถึง 3 ปีแล้วนะครับ เพาะพันธุ์กบนะครับ ผมทำมานะครับ3 ปีเนาะเอาเป็นว่า3 ปีเลยนะครับ แล้วปีนี้ก็เลยนะครับ ลอง ผสมพันธุ์อึ่งดูนะครับ ผม ไข่เยอะจริงๆนะครับ ถึงเขาจะตัวเล็กนะครับ แต่ไข่เยอะนะครับ ดูครับ เต็มบ่อเลยนะครับ ผม เป็นหมื่นๆนะครับ ถ้าฟักมานี่โหอลังการเลยนะครับ ผม ดูครับเพื่อนๆดูครับ เยอะมากครับ เต็มบ่อเลยนะครับ บ่อของผมนะครับ ขนาด120นะครับ คูณ300นะครับ คูณ 3 เมตรนะครับบ่อ120คูณ3เมตรนะครับ บ่อที่ผมใช้ผสมพันธุ์กบนะครับ ประมาณ20คู่นะครับ ผสมได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับว่า จะฟักไม่ฟักยังไงนะครับ ผมเดี๋ยวตอนเย็นนะครับจะอัปเดต ให้ดูนะครับ เป็นระยะระยะนะครับสำหรับการเพาะพันธุ์อึ่งนะครับ ถ้าได้ผลยังไงนะครับ ผมก็จะทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ เพื่อนะครับไว้เป็นนะครับ วิชาการนะครับเผื่อใครอยากลองทำมั่งนะครับ ผมถ้าประสบผลสำเร็จนะครับจะไปจับอึ่งมานะครับ จาก โคกจากหนองจาก ป่ามานะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับ แต่ต้องรอนะครับดูผลนะครับว่า จะฟักไม่ฟักนะครับ ถ้าเย็นนี้นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมยังไงนะครับ ผมจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเย็นนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็รอดูผลพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ เพราะว่าจะใช้เวลาประมาณ1วันนะครับ ที่เขาจะฟักนะครับ เหมือนกบนะครับ ประมาณ1วันนะครับ24 ชั่วโมงนะครับเขาจะฟักออกมาเป็นตัวนะครับ ผม ยังไงก็รอติดตามผลกันนะครับ ผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะ พามา อัปเดตนะครับ ดูนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผม นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ผมดูครับไข่โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไข่ไข่ไข่ เยอะมากนะครับ ดูไข่ครับไข่อึ่งนะครับนี่ไม่ใช่ไข่กบนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ผมไปติดตามนะครับ ไม่ตอนเย็นก็ตอนเช้านะครับ ผมจะนะครับทำคลิปให้ดูนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับว่าน้องอึ่งนะครับเขาจะฟักไม่ฟักนะครับ ผมเพราะว่าเขาเป็นอึ่งป่านะครับ เราจับมานะครับ จากป่าจากโคกนะครับ แล้วก็ลองเอามาผสมพันธุ์ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ผมสวัสดีครับ ฝากไว้กับภาพไข่อึ่งที่สวยนะครับ เยอะมากครับเยอะมาก